ครับสวัสดีครับมาอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ มาติดตามอาจารย์ชายครับ อาจารย์ชายระวังเด้อ อันตรายอันตราย ตรงนั้นเป็นดินสไลด์ครับ อาจารย์ชายกำลังเก็บอยู่ ก็ มาดู อาจารย์ชายทำครับ อาจารย์ชายทำไปตั้งแต่นี่เลย แน่นอนครับใกล้จะเสร็จแล้วไปเรื่อยๆนะอาจารย์ชาย ขึ้นชื่อว่าดินสไลด์ก็ อันตรายครับ ต้องระวังตัวเองครับ โอ้ เกือบเสร็จแล้วครับมุมนี้ แต่หกล้อหายนะครับ หกล้อไม่มีมา สักคันเลยครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้ ถ่ายคลิปให้ พี่น้องได้ดูนะครับ คลิปอาจารย์ชาย ดูใกล้ๆครับ นี่มาดูการทำงานของอาจารย์ชายนะครับ จวดครับจวดครับ นี่ ดินสไลด์ผมไม่กลัว กลัวงานไม่เสร็จนานเลยนะ <laughs> อาจารย์ชายบอก รถหายเลย วันนี้เป็นวันที่ 5แล้วนะครับใช่ไหม มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ วันที่5ของการทำงานครับ6ล้อก็ วิ่งก็ไม่ได้เต็มที่นะครับวันหนึ่งก็ กระปิดกระปอยครับ มาติดตาม อาจารย์ชาย ตรงนี้จะเป็นดินสไลด์หมดเลยครับสไลด์ลงมาเนี่ย สไลด์มองลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย อาจารย์ชายก็ต้องเปิดให้กว้างอีกครับเพื่อจะเอาดินมาทับกันแล้วก็เดินเหยียบไปเรื่อยๆครับ แน่นอนครับ สุดจัดเลย นี่ มีการหันมาอีก ย้ำอีกรอบครับ เพื่อความมั่นใจ ปลอดภัยไว้ก่อนนะอาจารย์ชาย นี่ โอ้ รถดำก็ไม่มาสักทีนะครับ จะให้ดูบริเวณรอบสระนะครับ เหลือมุมนี้ครับมุมนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับถ้าอาจารย์ชายทำไปถึงนู่นก็เสร็จเลย ทีนี้ก็ตรงนี้ก็น่าจะโรยก็ ทำไว้หมดแล้ว นี่มาฝั่งนี้ อีกไม่นานนะครับ ประมาณ2 วัน 3 วันอ่ะ3 วัน แต่ดินเนี่ยผมว่าไม่หมดแน่นอนเลย ดินนะครับ รถดำไม่เห็นมาเลย บู มาดูจานชายต่อครับ สงสัยที่เทมีรถจมแน่นอนเลย เอา เดินย่ำครับต้องย่ำบ่อยๆครับ ความมั่นใจของตัวเอง ดินตัวนี้ผมก็ไม่กล้าอันนี้เหมือนกันนะครับไม่กล้าบอกว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ ต้องลองไปดูครับต้องลองสัมผัสดู อาจารย์ชายมั่นใจแล้วสงสัยว่าไปได้ครับ อาจารย์ชายนี่ไม่ธรรมดา แล้ว ย้ำแล้วครับ ย้ำแล้วย้ำอีกครับ เพื่อความมั่นใจ ระวังตัวเองดีที่สุดครับ พอรถ ไม่ใช่เบาๆนะครับรถ แมคโครนี่ประมาณ คันนี้ก็ประมาณ21ถึงไหมครับ ถ้าไม่21ก็20นะครับ เจ้าวันโว ECS 200 EC 200 นี่ ปัดนี่ ตัวนี้ก็ ต่อจากหัวหน้าจรวยมานะครับตรงนู้น หัวหน้าจรวยทำมาจากโน้นครับ อาจารย์ชายก็มาแต่งต่อจากตรงนี้ไป สุดจัดเลยครับ เอาใจช่วยอาจารย์ชายนะครับ ดูก่อน นะ <laughs> อะไร ไปเลย โอ้อันตราย อันตรายครับอาจารย์ชาย เนาะอาจารย์ชายจอดดูก่อน มาสไลด์ไปเรื่อยครับ ย่ำมาย่ำมามันก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับ อาจารย์ชายวางแผน เอาไงเนาะ ทำงานแบบนี้ต้องวางแผนดีๆครับอาจารย์ชาย คิดก่อน ดูก่อนครับ เพราะข้างหนึ่งมันก็มีมันยืนอยู่ที่ดินแข็งแล้วนะ ข้างฝั่งโน้นครับฝั่งขวานะครับ ฝั่งโน้นมันก็อยู่ดินแข็งฝั่งนี้มันก็เราทับมาเรื่อยๆครับ มันก็อัดแน่นมาเรื่อยๆ โอ้ดูน้ำมันผมนะ โอ้เต็มถังครับเต็มถัง <laughs> เกลอก เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ไอ ฮะ เสียว <laughs> ไปเลย ไปเลย อาจารย์ชายบอกว่าเสียว <laughs> เสียวเสียวตะโกนมาแต่ไกลเลยครับเสียวเสียว เอาไงครับนี่ อาจารย์ชายยังเสียวแล้วผมจะไปได้ไหม เอาคิดอีกแล้ว ยัง เอา อาจารย์ชายเดินมาก่อนครับ เพื่อความมั่นใจ ลงมาดูก่อน ว่าไง ระวังเด้ออาจารย์ชาย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ชายครับ ก็ สู้ๆครับอาจารย์ชาย